ครับพี่น้อง วันนี้วิ่งอยู่ค่ำเลยเนาะครับ ครับนี่ก็ พอแล้วครับผมเลิกงานแล้วเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวถ่ายครับผมเนาะ ตอนนี้ก็จะเลิกงานแล้วครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมช่องชาติชายพาลุยนะครับ ครับผมวันนี้ก็วิ่งจนค่ำเลยครับผมเนาะ ทีมงานเราก็เสียไปหนึ่งคันครับผมไม่เสียอะไรรถเสียเนาะ ของเสียมีเรารถหมอน้ำตันครับผมนะ แล้วก็ เดี๋ยวก็ซ่อมครับกำลังช่างกำลังใส่หมอน้ำอยู่เนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ